คนในครอบครัวยังแอบงง คู่นี้เลิกกันแล้ว ยันยังเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกัน ปิดฉากรักลงแล้วระหว่างแกรนด์ กรณ์ภัสสรหรือแกนเดอะสตาร์และพระเอกหนุ่มเด่นคุณงามเนตร ทั้งคู่ได้ลดสถานะมา 3 เดือนแล้วด้วยทำคนบันเทิงและแฟนคลับใจหายไปตามๆกัน ทั้งคู่ก็ได้ขอบคุณทุกกำลังใจ ล่าสุดเกรซกาญจน์เกล้าออกมาให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นการเลิกลาของน้องสาว บอกว่า ตอนรู้ก็แอบงงเหมือนกัน ก็เป็นไปตามข่าวออกไป ถามว่าจบด้วยดีไหมเกรซตอบว่าด้วยดีนะคะ มันก็ยังเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นอยากให้น้องพูดเอง แต่ตนนั้นรับรู้มาตลอดกับเรื่องราวของทั้งคู่ แต่เรื่องของพวกเขาอาจจะละเอียดอ่อน เป็นเรื่องของคนสองคนจริงๆ และเป็นการตัดสินใจของทั้งคู่ เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคน